ได้เวลาที่เราจะสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยแล้ว ให้ นักเรียนร่วมรุ่น ร่วมกันตั้งใจ ตึกระลึกสำนึกถึงคุณพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิ โกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เดี๋ยวให้ทุกคนนั่งสมาธิภาวนาสักครู่หนึ่ง เอาแค่ 2-3 นาทีก็พอ อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปาริสัชชามิ อิมัง ภาวนากัมมัง อธิฐามิ อิมัง ภาวนากัมมัง อธิฐามิ อิมัง ภาวนากัมมัง อธิฐามิ ให้เราปล่อยวางทุกความรู้สึกของเรา อยู่กับลมหายใจแห่งชีวิต ลมหายใจแห่งการตื่นรู้ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ เอาความรู้สึกนึกคิดของเราอยู่กับลมหายใจ เพื่อดึงสติที่ฟุ้งซ่านของเรากับเรื่องราวต่างๆนานา ให้มาอยู่กับตัวเอง ให้เราเลือกฐานของลมเลยนะ ว่าจะเอาปลายจมูกก็ได้ กลางทรวงอกก็ได้ หรือที่สุดของลมหายใจก็ได้ เลือกอันใดอันหนึ่ง หรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ให้มันมีฐานที่ตั้งของลม ทำกันไปเงียบๆสักครู่หนึ่งนะ สัก1 นาที ให้เราตามรู้ในใจของเรา เอาใจเราไว้กับลมหายใจของเรา เมื่อใจเราตั้งมั่นไว้ดีแล้ว ก็สมควรแก่เวลา ค่อยๆลืมตาขึ้นมา อิมัง ภาวนากัมมัง ปัจจุทลามิ อิมัง ภาวนากัมมัง ปัจจุทลามิ อิมัง ภาวนากัมมัง ปัจจุทลามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน
อัพยาปัชชาโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อนีฆาโหนตุ
อนีฆาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกาย
รู้รักษาตน
รู้รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
สรรพสัตว์ใดที่มีทุกข์
สรรพสัตว์ใดที่มีทุกข์
ก็ขอให้มีสุข
ก็ขอให้มีสุข
ที่มีสุขอยู่แล้ว
ที่มีสุขอยู่แล้ว
ให้มีสุขยิ่งขึ้นไป
ให้มีสุขยิ่งขึ้นไป
ทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ
ตัวสัตว์เถิด
สาธุ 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 กราบเรียนนิมนต์ เจ้า